On Friday night, I do all the talking. A pint and a fight. The dance floor is mine. Trip serum and limbs that won't listen.
ที่นี่ก็คือส่วนของโรงผลิตไวน์ใช่ไหมครับหรือว่า winery นั่นเองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
On top of the world. And when it runs out.
ที่นี่ก็จะมีการผลิตไวน์นะฮะด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วก็ทำไวน์นะฮะที่มีมาตรฐานนั่นเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการเลือกองุ่นครับมาผลิตไวน์เนี่ยเลือกยังไงครับองุ่นต้องเป็นแบบไหนรสชาติหรือว่ามีความพร้อมยังไงครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยองุ่นต้องต้องสุกนะคะคือได้ความหวานที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเอ่อความสุกที่ถูกต้องรสชาติที่ถูกต้องจากในไร่ก่อน
ครับ นั่นก็คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยเริ่มต้นมานะครับ
ค่ะ เอ่อก็พอเราเก็บองุ่นเข้ามาที่ winery แล้วก็จะมีเครื่องอ่า แยกก้านองุ่น
ครับ
นะคะเครื่องคัดคัดลูกองุ่นทีละลูกเลยนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ลูกองุ่นที่ที่สมบูรณ์ที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะผ่านเข้ามาใน winery แล้วก็จะทำ ทำการหมักในถังสแตนเลสด้านนอก
ครับ อ๋อก็คือหมักด้วยถังมีหมักมีกลั่นอะไรก่อนข้างนอกใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ค่ะ หมักก่อนค่ะ
หมักก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อต้องหมักคืนอันนี้ไม่ได้เรียกว่าหมักเหรอครับผมก็นี่บ่ม
อันอันนี้เรียกว่าบ่มค่ะคือถ้าหมักนี่คือเราก็จะใช้ยีสต์แล้วก็ใช้แบคทีเรียด้วย
อ๋อบ่ม แล้วถ้าบ่มอะครับบ่มจะเกิดอะไรขึ้นต่อบ่มนี่คือเกิดอะไรขึ้นมีกระบวนการอะไรอยู่ในนี้
บ่ม อ๋อ มีมีการเขาเรียกว่า micro oxidation ค่ะคือ
ก็คือ
อากาศผ่านเข้าไปแล้วก็ทำให้ไวน์มันรสชาตินุ่มนวลขึ้นเท่านั้นนะคะคือไวน์เนี่ยจะอยู่เฉยๆในถังโอ๊กเป็นเวลาอีกเอ่อสิบถึงอาจจะสิบแปดเดือน
อ๋อมีอากาศ ตอนนี้นะฮะมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับที่เห็นอยู่นี่เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับอะไรบ้างครับ
ค่ะ ด้านขวามือนะคะสองใบเนี่ยก็จะเป็นถังที่เราใช้หมักไวน์แดง
ครับ ไวน์แดง
ใช่ค่ะเพราะเราต้องหมักกับเปลือก
ครับ
นะคะก็จะหมักในถังสแตนเลสแต่ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นที่จริงถือว่าเป็นขั้นตอนแรกนะคะ
อ๋อครับ ก็คือเครื่องคัดลูกองุ่นที่คุณนิกกี้บอกใช่ไหม
ใช่ค่ะเครื่องแยกก้านแล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่อง
อ๋อ
คัดลูกองุ่นจะเป็นโต๊ะโต๊ะ
ครับ
โต๊ะสั่นนะคะ vibrating table แล้วก็ มีที่เครื่องเป่าลมคือคัดแยกไอ้พวกเศษหรือลูกลูกเขียวอะไรเนี่ยออกไปให้หมด
พวกเศษผงเศษอะไรอ๋อครับ
ค่ะ
จะเห็นดูฟังดูเหมือนเรื่องง่ายแค่คัดแยกองุ่นแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดตั้งแต่แยกก้านแยกลูกเขียวแยกขนาดหลายอย่างมากเลยนะครับแล้วต้องใช้อุปกรณ์ที่แบบว่าทันสมัยมากๆนะครับต่อมาขั้นตอนต่อมาก็คือการบ่มในถังไม้โอ๊กนั่นเองซึ่งถังไม้นี้ก็ต้องมาไกลจากฝรั่งเศสเลยนะครับจนสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีการบรรจุมาเป็นขวดๆอย่างที่เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่นี่เองนะครับอันนี้คือต้องมีวิธีการในการอุดไม้โอ๊กโดยที่ไม่ให้สัมผัสอากาศหรืออะไรไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็เราก็จะมีเครื่อง
ครับ
เครื่องอัดจุกคอร์กลงไป
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็ต้องให้ ขวดไวน์นอนลง
นอนลง
ใช่ค่ะให้จุก cork เนี่ยมันเปียกน้ำไวน์ตลอดเพราะว่าถ้าจุก
ครับ
cork แห้งปุ๊บอากาศมันจะเข้าไปมากเกินแล้วก็ทำให้ไวน์เสียค่ะ
อากาศเข้า
Eyes pouring away to me, paralyzed, controlling completely.
มาถึงไร่องุ่นนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะต้องดื่มน้ำองุ่นก่อนอันนี้คือน้ำองุ่นสดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะของที่นี่นะครับ อร่อยมากครับ และนอกจากนี้นะครับก็จะมาเรียนรู้นะคุณนิกกี้ก็จะ มาสอนผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการชิมไวน์เนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับการชิมไวน์นี้จริงๆแล้วเริ่มต้นยังไงครับ
ค่ะ ก็การชิมไวน์นะคะเอ่ออย่างแรกเลยเราก็ต้องรินให้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ครับ
ก็ระดับก็ไม่ต้องรินมากนะคะ
เต็มแก้วนี่ผิด
ประมาณนี้ใช่ค่ะแต่แก้วผิดค่ะต้องนิดนึงเพราะว่าเราก็ต้องสามารถแกว่งแก้วได้นะคะ
อ๋อ ครับ แกว่งทำไมครับ
เราเราแกว่งแก้วเพื่อ <laughs> เพื่อให้ไวน์เนี่ยสัมผัสกับอากาศ
ไม่มีอะไรทำ แกว่งทำไมครับ
แล้วเราก็จะได้กลิ่นได้รสชาติมากขึ้นนะคะ
อ๋อนะครับ ครับและเห็นว่าแก้วเนี่ยมันจะต้องเป็นแก้วที่มีลักษณะแบบนี้ด้วยเพื่อที่เวลาดื่มเนี่ยจะได้ ดมได้หรืออะไรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แก้วที่เลือกก็ถ้าเป็นแก้วคริสตัลก็จะยิ่งดีค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นแก้วคริสตัลครับ
เพราะว่าคริสตัลเนี่ยเนื้อมันจะหยาบกว่าแก้วน้ำ
แล้วครับ
เพราะฉะนั้นมันจะจับกลิ่นให้อยู่ในแก้วได้ดีกว่าพอเราดมเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นได้รสชาติแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ชิม
โอ้โห ท่านดม ครับ
ค่ะชิม
เห็นว่า ชิมนี้ต้องใช้อุ้งลิ้น หรือไงครับ
เราก็เหมือนก็กลั้วไวน์ให้ทั่วปากอะค่ะ
กลั้วไวน์เหมือนเราอมน้ำยาบ้วนปากเนี่ยครับ
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ <laughs> ต้องลองดูค่ะคือให้ให้ไวน์อยู่ในปากประมาณอาจจะนับหนึ่งถึงสิบ
ครับ
เราจะได้รสชาติอย่างเต็มที่แล้วจากนั้นค่อยกลืนค่ะ
อ๋อโอเคครับ คือไวน์นี้ปกติแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องดื่มเหมือนกับว่าเออบางคนอาจจะมองว่าเป็นของมึนเมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือไวน์เนี่ยไม่ใช่เหมือนกับตั้งวงเหล้าแล้วนั่งกินไวน์คือไวน์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือการดื่มไวน์เนี่ยมันเหมือนกับว่าดื่มแล้วก็จะได้รู้ถึงวัฒนธรรมการปลูกนะครับแล้วก็มีหลายอย่างที่มันแฝงอยู่ในนั้นรวมถึงสุขภาพด้วยมันดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ครับมันดียังไงครับ
ก็ไวน์นะคะโดยเฉพาะไวน์แดงเนี่ยจะมีสาร antioxidant สูงคือสีแดงที่เราเห็นเนี่ยค่ะสีแดงรสชาติความฝาดความขมเนี่ยมันก็จะมาจาก
ครับ ครับ ครับ
antioxidant ที่อยู่ในในองุ่น
ก็คือ antioxidant ก็คือสารต่อต้านอนุมูลอิสระทั่วไปที่ทำให้ก่อมะเร็งหรืออะไรก็ตามอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะเราดื่มไป ใช่ค่ะดื่มไปก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา
อ๋อนะครับ นอกจากนี้นะครับที่กรานอเต้เนี่ยก็เป็นไร่องุ่นแล้วเนี่ยเขายังมีร้านอาหารวินคอตโต้ด้วยใช่ไหมครับไวน์แดงเนี่ยปกติแล้วเขาก็ทานพร้อมกับเนื้อหรือเปล่าครับ
ค่ะ กับเนื้อค่ะส่วนใหญ่จะไปกับเนื้อค่ะ
เนื้อสเต็กใช่ไหมครับทำไมครับ
เพราะว่าเออเราต้องการอาหารที่มีรสชาติเนื้อที่มีรสชาติเพื่อจะไปกับไวน์แดงซึ่งรสชาติมันจะมากกว่าไวน์ไวน์ขาวหรือไวน์โรเซ่นะ
ครับถ้าไวน์ขาวไวน์โรเซ่นี่คือปลาหรือว่าอะไรครับ
จะไปกับปลาก็ได้ไก่หมูก็ได้ค่ะหรือว่าเนื้อที่รสไม่จัดไม่มีซอสเยอะ
อ๋อครับ
Overwhelmed, destroying so sweetly.
อันนี้จะเป็น ribeye นะคะสเต็ก ribeye ซอสไวน์แดงค่ะ
ครับ อ๋อนี่ก็เป็น ribeye ซอสไวน์แดงก็คือเป็นซอสไวน์แดงที่ทำที่นี่นี่แหละก็เป็นสูตรของที่นี่เลย
ใช่ค่ะก็ไวน์อันเดียวกันนี่เลยค่ะแล้วก็มาทำเป็นซอสไวน์แดง
อ๋อนะครับผมนะฮะแล้วก็ส่วนอันนี้ครับ
เอ่ออันนี้นะคะจะเป็นกุ้งตะไคร้ค่ะเป็นเมนูใหม่ของเรานะคะอันนี้ก็จะเหมาะที่จะ
อ๋อเป็นกุ้งตะไคร้
ทานกับไวน์ขาวค่ะ
อ๋อไวน์ขาวนะครับผมนะฮะแล้วต้องมีขั้นตอนอะไรไหมดื่มไวน์ก่อนแล้วค่อยทานเนื้อหรือว่าหรือว่าทานเนื้อเคี้ยวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตามด้วยไวน์มีขั้นตอนไหมครับหรือว่าไม่จำเป็น
อ๋อ ค่ะ ก็เราต้องดื่มควรจะดื่มก่อนนะคะเพื่อเราจะได้รสชาติของไวน์หลังจากนั้นก็ทานเนื้อพอกลืนเสร็จแล้วก็
ตามหลักแล้ว ครับ ครับ ตบท้ายด้วยไวน์โอเคนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ได้ความรู้นะครับทั้งเกี่ยวกับเอ่อองุ่นนะครับแล้วก็การเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็การทำไวน์รวมไปถึงการชิมไวน์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณคุณนิกกี้มากๆนะครับ
ดื่มไวน์ตาม ค่ะยินดีค่ะ
ขอขอบคุณนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมขอตัวนะครับลองชิมไวน์แล้วก็ทานอาหารไปพร้อมๆกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ที่นี่ครับนักท่องเที่ยวสามารถแวะทานอาหารได้ทั้งแบบมื้อกลางวันและมื้อค่ำ เมนูอาหารที่นี่สตาร์ทกันที่น้ำองุ่นสดจากไร่โดยรสชาติน้ำองุ่นที่คั้นสด ออเดิร์ฟด้วยสลัดกุ้งองุ่นสด ผักสลัดสดๆทานคู่น้ำสลัด ความไม่ธรรมดาของจานนี้อยู่ที่การเอาองุ่นสดๆจากไร่มาเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้นะครับได้เต็มที่กับบรรยากาศนะครับที่ไร่องุ่นกรามอนเต้นะครับได้เรียนรู้นะฮะการปลูกองุ่นนะครับการเก็บเกี่ยวการคัดเลือกนะครับเอามาทำเป็นไวน์ชั้นดีนั่นเองที่สำคัญนะครับที่นี่ยังมีอาหารอร่อยๆนะครับให้ทานคู่กับไวน์แล้วก็เรียนรู้การชิมไวน์อีกด้วยครับตอนนี้ครับผมรู้แล้วล่ะครับว่าทำไมนะครับผู้คนนะฮะถึงชอบมาที่นี่นะครับที่ไร่องุ่นกรามอนเต้นั่นเองครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับรายการทำไมไทยแลนด์ True Vision เจ็ดสิบสาม Travel Channel Thailand ครับวันนี้ผมไปแล้วครับ